ครับ ยายแก่เข้าครัว ยายแก่เข้าครัว เชฟลอง อาหารอีสานบ้านๆ หอมจังเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนน่ะ เห็ดหูหนูเบิ่ง
หอมหอม
หอมแท้ ใส่ปลาแดกไว้นี่
ใส่แล้ว
ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ
ปรุงเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ เหลือแต่ซิม เหลือแต่กิน โอ้ หอมแท้ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยแล้วผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ ยายแก่เข้าครัว โอเค ยายแก่เข้าครัวครับ
เอาไว้นานแล้วมันบ่แซ่บ
ครับ ปลาแดกไหม สุดยอดกิน
มันไม่อร่อย
หอมหวย
ผักสะอม
มาเลยครับ แกงหน่อไม้แบบบ้านๆนะครับ บ้านๆจริงๆครับ ใส่ฟืนนะครับผม ฟืนนะครับ ฟืนยางนะครับ บ่ได้ใส่เตาแก๊สครับมื้อนี้ ทำแบบบรรยากาศครัวบ้านๆ ต๋อง Channel ครับ สูตรแกงหน่อไม้สูตรยายแก่ครับ เดี๋ยวสิมีหยังแน่
แก่ 79 ปี
ครับ สูตรยายแก่นะครับ เดี๋ยวสิใส่หยังแน่ครับ เดี๋ยวสิตามไอ้ปรุงให้เบิ่งนะครับ ครับผม ครับ โอเคครับ
เป็นกระเทียม
ตำข้าวเบื่อครับ แต่ใส่แกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้สูตรยายรองนะครับ ยายรอง แซ่บแท้ครับมื้อนี้
<laughs>
แซ่บแท้ ตำหน่อไม้สูตรยายรองเนาะ
เก่งแต่เฮ็ดกระตั้นนะ
สูตรยายรองครับผม
พ่อแม่ต้องเก่งแต่เฮ็ดหูหนู แต่ผักคะ จะอมบ่
ชะอมครับ ตำข้าวเบื่อใส่พริกครับ ใส่แกงหน่อไม้นะครับ ครับผม รับรองเด็ดแน่นอน สูตรยายรอง
ยายแก่ 79 มันต้อง
เห็ดหูหนูครับ
ยายแก่
ใส่แกงหน่อไม้แบบบ้านๆครับ
79 ปีแล้วนะ
ครับ เลยแกงกินนะครับ ครับ ยายแก่กำลังเอาผักชะอมนะครับ ผักขาบ้านเฮานี่นะครับ ลงในหม้อนะครับ แกงแบบบ้านๆนะครับ อาหารเที่ยงครับ อาหารเที่ยง ใส่ลงไป ชะอม โอเค ครับ ยายแก่เข้าครัว ยายแก่เข้าครัว เชฟลอง อาหารอีสานบ้านๆ หอมจังเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนน่ะ เห็ดหูหนูเบิ่ง
หอมหอม
หอมแท้ ใส่ปลาแดกไว้นี่
ใส่แล้ว
ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ
ปรุงเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ เหลือแต่ซิม เหลือแต่กิน โอ้ หอมแท้ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยแล้วผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ ยายแก่เข้าครัว โอเค ยายแก่เข้าครัวครับ
เอาไว้นานแล้วมันบ่แซ่บ มัน
ครับ บ่อร่อย ปลาแดกไหม สุดยอดกิน
มันไม่อร่อย
หอมหวย
ผักสะอม
โอ้ พี่น้อง น้ำมานั่งคนเห็ดหูหนู โอ้ย แซ่บคักพี่น้องมัน เบิ่งเบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลดครับ น้ำข้น ผมว่าแซ่บขนาด บ้านๆนะครับ สูตรบ้านๆเนี่ย บ้านๆนะครับ ครัวบ้านๆ ถ้าแม่นขาดบักฟักทองเนาะ ขาดบักบวบ ตอนนี้มันบ้านๆ บ่มีปานใด
บ่มี บ่ต้องไปเอา
ตามกินตามมีตามเกิด
บ่ต้องไปเอาสวน
ครับ